สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้ตัวเลขมาจากทางสระบุรีล่ะค่ะ หลวงปู่ลึกลับส่งมาให้ทางสระบุรีล่ะค่ะส่งมาให้ตอนกลางวัน แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นช่วงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะเจ้ลำไยเข้าบ้านแล้ว ก็จะขอเอาแนวทางของปู่ลึกลับทาง สระบุรีล่ะค่ะแนวทางตัวเลขงวดที่แล้วปู่ก็ส่งมาให้อยู่ แต่เจ้ลำไยก็ลืมลงล่ะค่ะงวดที่แล้วบ่ได้ลงของปู่ งวดนี้ก็เลยจะรีบลงก่อนค่ะเดี๋ยวจะลืม ปู่ส่งมาให้แล้วก็ลืมเบิ่งเนาะค่ะเนาะปู่ส่งมาให้ จนฮอดมื้อหวยออกล่ะค่ะ ปู่ทักมาได้ลงเลขบ่ล่ะว่าซั่นเลขปู่เข้าปู่จำได้เนาะ ปู่ผู้เพิ่นส่งตัวเลขมาให้เพิ่นก็จำตัวเลขเพิ่นได้ เลข ปู่เข้าทักมาหาเจ้ลำไยตะหลังหวยออกเลยค่ะ หลังหวยออกโทรมาทักมาได้ลงเลขบ่ว่าซั่น เจ้ลำไยก็เลยเสียดายอยู่ค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของปู่มาหาสองล่ะค่ะ เลขสี่คู่ค่ะงวดที่แล้วเอามาให้ ว่าเป็นสี่คู่ล่ะค่ะสี่คู่หาคู่นี่ล่ะบ่หลายเลขปู่จะบ่ค่อยหลายค่ะ ส่งแนวทางตัวเลขมาให้ เจ้ลำไยบ่ได้ลง ส่งมาให้งวดก่อนเนี่ยก็เปิดเบิ่งแล้วก็แล้วก็ลืมผ่านไปนะคะ ปู่ก็เคยส่งมาอยู่เนาะทางสระบุรีที่เจ้ลำไยทัก ที่เจ้ลำไยลงคลิปไปแต่ก่อนหน้านี้ล่ะค่ะปู่จากทางสระบุรี เคยลงคลิปปู่ไปอยู่ แต่งวดเมื่อกี้นะพลาดล่ะค่ะลืมลง ลืมลงเลขของปู่ส่งมาให้เลขปู่เข้าค่ะ เลขปู่เข้าหลังหวยออก โทรสายตรงด่วนมาหาเจ้ลำไยเจ้ลำไยก็ลืมเสียดายเลขปู่ ส่งมาให้แล้วบ่ได้ลงงวดนี้ก็เลยได้แนวทางมาล่ะค่ะ ได้แนวทางมาแล้วเดี๋ยวจะลงของปู่ก่อน เดี๋ยวจะลืมค่ะตื่นตอนเช้ามาเดี๋ยวก็จะเฮ็ดงานตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานตัวใหม่ไปก็จะลืมลงเลขอีก เดี๋ยวจังใดจะพาเขาไปเบิ่งตัวเลขพร้อมกันค่ะ จะได้ลงตัวเลขของปู่ไปเลยค่ะเพื่อจะบ่ได้ลืมเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันล่ะค่ะกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ้ลำไยจะพาเบิ่งตัวเลขค่ะ ค่ะ เอากับเขามาเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เลขของปู่ ตัวเลขของปู่ส่งมาให้เดี๋ยวจะลืมค่ะ เพราะว่า ตื่นมาเมื่อหน้าก็จะไปงานใหม่ก็ลืมค่ะเดี๋ยวจะลงตัวเลขก่อน เพื่อสิบ่ได้ลืมเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็เสียดายอยู่ค่ะปู่ส่งมาให้ ค่ะ นี่จะเป็นตัวเลขของปู่ค่ะ ปู่ส่งมาให้ ปู่ส่งมาให้งวดก่อนนี่แหละค่ะงวดที่ออกห้าสองสองห้าค่ะ ปู่บอกว่าได้เอาเลขลงในช่อง YouTube บ่ว่าซั่น อันนี้ก็คือปู่ถามมาเนาะค่ะเนาะเก๋ลำไยบ่ได้ลงค่ะ ปู่ส่งมาให้แล้วก็บ่ได้ลงตัวเลข งวดนี้ปู่ก็ส่งมาให้อีกคือเก่าล่ะค่ะค่ะงวดนี้ปู่ก็ส่งมาให้แล้วค่ะ ปู่ส่งมาให้แล้วว่าหลายคู่ค่ะมีสี่คู่ เดี๋ยวจะลงตัวเลขให้ทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะสุดนี้ เลขบ่หลายคู่คือเก่าล่ะค่ะ งวดที่แล้วก็สี่คู่ งวดนี้ก็มีอยู่สี่คู่ค่ะ เข้ามาเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อสุดนี้งวดนี้สิเป็นจั่งใด งวดที่แล้วก็ เข้าเต็มๆค่ะแต่บ่ได้ลงเนาะ เจลำไยก็ลืมส่งมาให้แล้วก็เปิดเบิ่งแล้วก็บ่ได้ลงล่ะค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกค่ะ สิบหกเมษายนหกหกค่ะ ของปู่บ่หลายปู่ให้มา ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ปู่ลึกลับค่ะปู่ลึกลับ ทางสระบุรีค่ะ ปู่ลึกลับทางสระบุรีเนาะ ลงไปตามชื่อเสียง เรียงน้ำนี่แหละค่ะ ปู่มาตาทางสระบุรี ปู่ให้มางวดนี้ สี่คู่คือเก่าล่ะค่ะสี่คู่ ปู่ให้มา ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งค่ะ สองเจ็ด เก้าสี่ค่ะ สี่คู่ ให้มาสี่คู่ค่ะ สี่คู่นี่มันก็ต้องไปได้ทั้งบนล่างแหละเนาะค่ะเนาะ ปูเด่นมาให้ ค่ะ ปูเด่นมาให้ สองเจ็ดค่ะ สองเจ็ด เก้าสี่ค่ะ สองคู่ ปูลึกลับ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขของปูล่ะค่ะ ปูลึกลับจากทางสระบุรี บอกแต่ว่ามาแต่ทางสระบุรีเนาะค่ะเนาะ ให้มาสี่คู่ค่ะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สองเจ็ดเก้าสี่ เด่นไปที่สองเจ็ดกับเก้าสี่ค่ะ สองคู่ งวดที่แล้ว เก๋ลำไยบ่ได้ลงค่ะ อันนี้คืองวดนี้เนาะ งวดนี้ปูส่งมาให้ งวดที่แล้วบ่ได้ลง ค่ะ งวดที่แล้ว อันนี้คืองวดที่แล้วปูส่งมา ได้เอาเลขลงช่อง YouTube บ่ว่าซั่นปูว่า อันนี้ก็คือเก๋ลำไยบ่ได้เอาลงล่ะค่ะ เพราะว่า ก็ลืมเนาะค่ะเนาะส่งตัวเลขมาให้แล้วก็เน้น ในวงกลมล่ะค่ะ อันนี้คือส่งมา ทางโทรศัพท์เนาะ เปิดเบิ่งแล้วอ่านแล้วก็บ่ได้ลงใน ช่องให้ทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ เราก็เลยเขียนตอบกลับขึ้นมาว่า ถามล่ะไป ได้เอาเลขลงช่อง YouTube บ่ว่าซั่น วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งมีนาหลังหวยออกล่ะค่ะ หลังหวยออกปุ๊บเราก็โทรมาทักมา เก๋ลำไยก็เลยบอกว่า ลืมลง ค่ะ ลืมลงงวดนี้บ่ได้ลงจ้าก็คือลืมลงละไป ลืมลงตัวเลขของปู อันนี้คือปูเอามาให้ก็บ่ได้ลงเนาะ งวดนี้ ก็เลยเอาได้เอาแนวทางของปูมาลงล่ะค่ะ ชุดนี้จะเป็นปูลึกลับ จังใดก็ฝากทางทางผู้ชมพิจารณาด้วยค่ะเด้อแนวทางตัวเลขกับของปูก็บ่หลายคู่ดอกค่ะ หากท่านใดมักก็ตามเนาะค่ะเนาะท่านใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะ เก๋ลำไยก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทาง จังใดก็ฝากทุกท่านทุกคนก็ขอให้สุขๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ